เอ่อก็มาเช็คดูใหม่นะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ เอฟ ซี เสียงโอเคไหมนะครับ เสียงใช้ได้ไหม โอเคน่าจะมาแล้วล่ะนะครับ เอฟ ซี อ่าเป็นแบบเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็เป็นนะครับวันนี้วันนี้ก็ยังมาเป็นอีกอ่า <coughs> แต่ก็รู้ปัญหาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะรู้ปัญหาแล้วล่ะก็ทักทายกันไม่น่าจะเป็นอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะอ่ะก็เข้าสู่เรื่องราวนะครับที่สี่กอนะครับ เอฟ ซี เนาะก็สถานการณ์บ้านเมืองก็ยังหนักหนาสาหัสอยู่นะครับ เอฟ ซี แต่ตอนนี้ก็ได้ข่าวข่าวว่าเขมรนะครับได้ยื่นหนังสือจะขอเจรจานะครับว่าหยุดยิงนะ เอฟ ซี นะเออคือมันสู้ไม่ได้แล้วไง <laughs> ฮะสู้ไม่ได้แล้วก็จะขอหยุดยิงอ่ะ เอฟ ซี ว่าง่ายๆนะครับเออจะขอหยุดยิงไม่ไหวอืมแต่อย่าไปไว้วางใจนะบอกตรงนะครับ เอฟ ซี นะอย่าไปไว้วางใจเออเราเราเดินมาถึงตอนนี้นะถามว่าเราสูญเสียเยอะแยะไหมสูญเสียแน่นอนเราสูญเสียมาเยอะแล้วก็คือเราต้องให้มันหนึ่งหยุดยิงถูกไหมสองสักสองสามอย่างเนี่ยสามอย่างสี่อย่างเนี่ยอยู่ประมาณนี้สามสามสี่หัวข้อเนี่ยอ่าเก็บกู้ทุ่นระเบิดสามนะครับอ่าทำลายล้างอ่าสแกมเมอร์นะอันนี้มันเป็นภัยคุกคามอย่างมากเลยครับนะตรงนี้ตรงนี้ต้องกำจัดนะครับถ้าเราถ้าเราไม่ได้บอกมันเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็ก่อมาใหม่ เอฟ ซี เอาจริงมันก็ก่อมาใหม่นะแล้วก็เรื่องชายแดนนะครับอ่าหนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยสามสี่อย่างนี้แหละเอาแค่นี้ถูกไหมถ้าไม่เจรจาก็ไม่เอานะครับบอกถ้าไม่เอาแค่สี่สี่หัวข้อเนี่ยเออนะหยุดยิงแบบถาวรว่าง่ายๆหนึ่งนะครับสองก็คืออ่าเก็บกู้ทุ่นระเบิดสามนะครับอ่าลบล้างไอ้สแกมเมอร์เนี่ยแหละนะครับทำลายล้างสแกมเมอร์คือว่าไม่ให้มีอ่าสี่เขตชายแดนครับนะครับ หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ย แค่นี้ เออ นะถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องไม่รู้จะคุยทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกเดี๋ยวมันก็มาบุกใหม่ เอฟ ซี ถูกไหม เออมันก็อาจจะมาบุกใหม่ นี่ไงนะครับ มันจะต้องมันจะต้องคุยกันให้มันเด็ดขาดแล้วก็ทำ อ่าร่างสัญญากันนะครับว่ากันตรงๆนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่พอ มันจะขอว่าให้เราหยุดยิง อ่า นะ โดยไม่มีเงื่อนไขมันว่าอย่างนั้น นะแล้วก็เอาประชาชนกลับ ประเทศมันไป เออ คือมันไม่ได้พูดอะไรเนี่ยนอกเหนือกว่านี้มันก็คูเอาประมาณแค่นี้สักสองข้ออย่างเงี้ยไหม เอฟ ซี เออมันใช่เหรอ <laughs> เออมันดูมันน้อยไปหรือเปล่า เอฟ ซี มันไม่มันไม่ถูกไง ที่เราต้องการหลักๆเนี่ยประมาณ สามสี่ อย่างแค่นี้เองนะครับ สามสี่ หัวข้อเนี่ย เออมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเราไม่ได้ไปบุกมันนะ เออนะ หนึ่งทำลายล้างสแกมเมอร์ สองนะครับชายแดนนะครับ เออแต่มันไม่หยุดใช่ไหมเอาไม่หยุดเราก็จะหยุดทำไมล่ะถูกไหมล่ะเออเราจะหยุดทำไม เออมันมาขอเราอย่างนี้คิดดูสิ เออแล้วก็ขอให้อ่า มาเลมาดูนะครับ นะขอให้นานาชาติมาคอยดูว่าหยุดยิงจริงหรือไม่นะอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นหลักๆของเราที่เราต้องการ เออประเด็นหลักของเราต้องการก็คือหยุดยิงโอเคใช่อยู่หนึ่งหัวข้อที่แค่นี้ สองก็คือ กวาดล้างทุ่นระเบิด มาเก็บกู้ด้วยกันนะครับสามก็คือ อ่าสแกมเมอร์เพราะว่ามันสูญเสียไง เอออย่าว่าแต่ไทยนะครับคนอื่นก็สูญเสียเราสูญเสียปีไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยตรงนี้มันสำคัญมากนะไอ้ไอ้ตัวสแกมเมอร์เนี่ย แล้วก็สามก็คือ อ่าชายแดน อ่าหนึ่งต่อห้าหมื่นอันนี้สำคัญ เพราะถ้าไม่ถ้าเราไม่พูดตรงนี้น่ะมันก็ไม่จบเดี๋ยวมันก็เอาอีก นี่แหละเดี๋ยวมันก็เอาอีก เพราะว่าสำคัญพอเรา บอกว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นถ้าเราจัดการได้แล้วเนี่ยปักปานเขตแดนเสร็จเราก็สร้างกำแพงแค่นั้นเอง เออนั่นมันเป็นสิทธิของเราที่เราต้องสร้าง อ่า เพราะฉะนั้นมันไม่จบไงถ้าไม่จบก็รบกันต่อไปเออใครจะอยู่ใครจะไปก็ว่ากันไป เออถ้าถ้าคิดว่ามันไม่ยอมอ่าไม่ยอมแสดงว่ามันก็ต้องการผืนแผ่นดินของเราสิถูกไหม เออเราจะยอมมันทำไมใช่ไหมนั่นมันเป็นผืนแผ่นดินของเราเรายอมได้ไหมนะเราก็ยอมไม่ได้นี่แหละ เพราะฉะนั้นเราต้อง จัดการนะครับมันยื่นข้อเสนอแค่นี้มันน้อยของมันน่ะน้อยมาก มันขอเอาพลเมืองของมันกลับแล้วก็หยุดยิง อ่า เห็นไหม เออมันใช่หรือเปล่าล่ะ เอฟ ซี อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ถูกไหมมันไม่ใช่ไงแบบนี้อืม มันไม่ถูกต้อง เราก็เลยยื่นข้อเสนอไปเลย สามสี่ หัวข้อแค่นี้เอง มันไม่เยอะหรอกนะครับนะเออไม่รู้จะทำได้เปล่าไอ้ที่สแกมเมอร์เนี่ยแอดไม่แน่ใจมันจะทำได้หรือเปล่า เออเพราะว่ามันตัดเส้นเลือดมันเลยนะ ถ้าถ้าเราไม่ไม่จัดการเนี่ย เออถามว่าตอนนี้เราจัดการเนี่ยดีกว่าประเทศอื่นประเทศอื่นเขายังไม่กล้าไปทำลายของมันเลยมีแต่ของเราเนี่ยแหละไปทำลายนะครับ นั่นน่ะสิแอดก็ว่าอย่างนั้นนะนะมันถ่วงเวลาใช่ไหม <laughs> เออก็จัดการเลยถ้างั้นนะนะ คือพูดง่ายๆมันดึงเวลาเราก็เขมรเราไว้ใจไม่ได้มันมันเนี่ยมันพูดมาไม่รู้สมัยไหนแล้ว เอฟ ซี มันประชุมกันมาไม่รู้เท่าไหร่ถามว่ามันเคยทำได้ไหมล่ะไม่มีไม่เห็นมันจะทำได้สักอย่างเดี๋ยวมันก็ตลบหลังเราตลอด ถามว่ามันน่าเชื่อถือไหมไม่มีอ่ะเอ๊ะไม่ว่ามันไม่น่าเชื่อถือจริงคำพูดมันอ่ะ มันถ่วงเวลาให้เราเนี่ยตายใจหรือเปล่านะ เออก็ไม่แน่ใจนะแต่แต่ที่แน่ๆเนี่ยอย่าไปไว้วางใจเขมรนะครับเขมร เป็นอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจคำพูดไม่อยู่กับร่องกับรอย ปากอย่างใจอย่าง อ่าถูกไหมปากอย่างใจอย่างไม่น่าเชื่อถือ แอดถึงเชื่อไง ยังไงก็นะครับ ยังไงก็อย่าอย่าไปไว้ใจมันดูดูไปเฉยๆตึงตึงไว้แล้วก็ยึดยึดได้ยึดเลย คือตอนนี้เราไล่เกือบหมดแล้วเราต้องไล่มันออกจากผืนแผ่นดินเราให้ได้ตรงนี้ต่างหากอ่ะ เออตรงนี้ต่างหาก เราต้องไล่ออกให้หมด เออแอดเชื่อนะครับว่ามันก็ต้องการอยู่ดีนั่นแหละ ผืนแผ่นดินเนี่ยที่มันยึดครองมาหลายสิบปีมันก็ต้องการอยู่ดีถูกไหม เออเพราะฉะนั้นเราจะยอมมันได้ไหมแอดแอดกลัวมันจะไม่ยอมนะครับ อย่าลืมว่า วุ้นเส้นเนี่ยมันไม่เคยยอมใครมันก็บอกแล้วมันไม่เคยก้มหัวมันจะไม่ก้มหัวให้ใครว่างั้นตอนนี้มันจะมากลืนเลือดตัวเองเหรอ เออพูดไปพูดมาจะมากลืนเลือดตัวเองคือมันไม่มีทางลงแล้วล่ะเอาพูดง่ายๆมันลงไปในในตรงนี้นะมันลงไปเนี่ย ประชาชนมันก็รับไม่ได้ เออเพราะว่าสู้ไปทำไม อ่าอ่าทหารตายเป็นหมื่น นะตุยไปเป็นหมื่นๆแล้วคิดดูที่สูญเสียทุกอย่าง สูญเสียทั้งทรัพยากรเอ่ยทั้ง ยุทโธปกรณ์ก็สูญเสียกำลังพลก็สูญเสียไปมหาศาล เออถามว่ามันฟื้นกลับมาได้ไม่ได้เลยแล้วถ้ามันถ้ามันหยุดตรงนี้นะมันจะเสียทุกอย่างเลย เออเสียไปเอากลับมาไม่ได้อะ เออเอากลับคืนมาไม่ได้ แล้วถ้ามันเลิกตรงนี้นะมัน มันจะไปบอกกับประชาชนมันยังไงถามหน่อยนะครับเออมันจะไปบอกประชาชนไงก็นั่นน่ะสิ นี่แหละ เอฟ ซี ดูเอา แอดเชื่อนะว่า มันคงมันคงดึงระยะเวลาไว้เฉยๆแหละเดี๋ยวมันก็เริ่มใหม่ เขมรนี่ไว้ใจไม่ได้เลยไม่มีอะไรที่จะไว้ใจได้เลย พูดง่ายๆว่าเขมร เจอเขมรกับงูให้ตีเขมรก่อนเขาว่างั้น อ่า คือ อ่าหนังสือของมันเนี่ยสัญญาของมันที่มันร่างขึ้นมาเนี่ย เอ่อ มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองหรือยังไง นะวันที่ยี่สิบสองหรือยังไงเนี่ย มันร่างขึ้นมา ก็มีไม่กี่อะไรฟังดูแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลยก็คือพูดง่ายว่ามันอยากจะหยุดเพราะว่าอะไรมันสู้ไม่ไหวไง ถ้ายิงกันไปยิงกันมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เสียไง มันก็เสียอาวุธด้วยมันก็เสีย กระสุนด้วย เออเพราะมันต้องซื้อไงของเราผลิตได้เอง ถึงเราจะมีทุนต้นทุนต่ำกว่ามันก็จริงอยู่นะเราก็เสียเหมือนกันแต่ว่ามันนี่เสียเยอะกว่าเพราะมันซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ เออคือ มีเงินก็ไปละลายกับลูกกระสุน เออมี มีเงินก็เอาไปซื้อมาแล้วก็ไปเอามายิงต่อยิงก็แป๊บเดียวเองก็หมดแล้ว ลูกละสองสามล้าน เอฟ ซี ลองคิดดูสิไอ้ ยี่สิบเอ็ดมันเนี่ย อ่าลูกต้องสามล้านห้าอย่างเงี้ยแล้วมันยิงเป็นพันๆลูกลองคิดดูมันจะหมดไปเท่าไหร่ <laughs> เออมันก็หมดไปเยอะ แล้วมันจะเอาเงินมาละลายแม่น้ำแล้วมันจะ work ไหมล่ะเออ ใช่ไหม เอามาเท่าไหร่ก็ยิงไปเราก็โต้ตอบมาได้ตลอดอยู่แล้วเราผลิตได้เองด้วย เราไม่ได้กลัวนะเรา แค่ส่งไปแค่นี้เองนะครับยังมีอีกเป็นกระตัก ยังมีอีกอาวุธ อาวุธหนักๆของเรายังมีอีกเยอะเยอะยังไม่ปล่อยไปเท่าไหร่อ่ะ นะ เพราะเราเราต้องการปล่อยแบบ มันมีจุดหมายไงเออปล่อยแต่พวกคลังแสงมันนะครับ อ่าทำลายพวกยุทโธปกรณ์มันต่างๆเออเราไม่ทำลาย ประชาชนไงแต่ของมันนี่ทำลายเลยประชาชนมันก็ไม่สน มันมั่วมาเลย เออมั่วมานะ คือ การหยุดของมันเนี่ยเป็นนัยยะว่าง่ายๆมันเป็นนัยยะ เอออาจจะเตะถ่วงหรือดึงเวลาไว้ ก็ได้นะ มันเป็นไปได้อยู่แล้วเอ็ดว่านะ เอาจริงก็ยังไงก็อย่าไปไว้ใจมันนะครับเราต้องทำให้เราได้เปรียบที่สุด เพราะอย่าลืมว่าเราผ่านมาสิบกว่าวันเนี่ยเราสู้มาเต็มที่เลย อันนี้ยังไม่ลบถึงเดือนเลยเออมันมีอาการซะแล้ว <laughs> เออออกอาการให้เห็นเลย เอฟ ซี เออเริ่มไม่ไหวแล้วโอ้โหเริ่มท้อครับนะเริ่มท้อเริ่มถอย ไม่อยากไม่อยากจะสู้ไม่อยากจะอยู่ เออ เห็นไหมไม่ไหวนะครับ เอฟ ซี นะประชาชนก็โอ้โหตุยไม่รู้จะตุยยังไงแล้วแหละบอกตรงนะเออส่งส่งทหารมาอีกก็ตุยอีกส่งมาเป็นเป็นพันก็ตุยเป็นพันส่งมาเป็นร้อยก็ตุยเป็นร้อย ส่งมาเท่าไหร่ก็ตุยเพราะอะไร คุณเข้ามาคุณก็มารับไข่ไง อาหารโปรตีนเราเสิร์ฟให้ทุกวัน เออเสิร์ฟให้บ่อยๆ ยุทโธปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เสิร์ฟให้ เออความแม่นยำก็ต่างกัน เออของมันสเปะสปะแบบยิงไม่รู้ รู้ต้นรู้ปลายตรงไหนยิงยังไงก็ก็ไม่ค่อยโดนไง คือมั่ว เออไม่มีจุดหมายปลายทางอ่ะ อ่าของเรานี้เราปั้ง นะ เรา มีข่าวกรองที่ดีกว่ามันเยอะนะครับ เออดูจากดาวธงดาวเทียมดูทุกอย่างนะ แล้วก็สั่งพิกัดได้ วาดพิกัดลงไปแล้วก็ตั้งพิกัดเข้าไป เอ่อทำลายล้างส่ง เอฟ สิบหก เข้าไป ลึกเข้าไปเรื่อยๆ เออตอนนี้ลึกเข้าไป ในจังหวัดมันแล้วนะเออ ใช่ คนอื่นต้องมาตุยเพราะมันใช่ไหมล่ะป้าจิ๊บ เออมันก็ตุยเห็นไหมล่ะถามว่ามันเคยสนใจประชาชนโอ้ถ้ามันสนใจ เอ่อชีวิตของทหารนะมันคงจะไม่เอามาสมัครมาเยอะๆหรอกเอามาก็ ถือปืนกระบอกเดียวมาน่ะวิ่งสู้เนี่ยมันจะสู้ได้ยังไง เอฟ ซี อย่างเราไม่ได้เอา ไม่ได้ไอ้บุกเข้าไปอย่างมันเนี่ย เอออย่างมันประชิดเข้ามากะว่าจะยิงแล้วลุยฝ่าเข้ามาในอย่างเงี้ย มันเข้ามาได้ไงกระสุนทั้งนั้น <laughs> เออตอนนี้เราก็ตีแตกมันไปหมดแล้วนะครับไม่เหลือซากตอนนี้เข้ามาก็ตุย เออพอรู้พอรู้ว่ามันจะ อ่ายิงแบบแบบหากระสุนมันลงมาเลยอย่างเงี้ยเราก็อาศัย เอฟ สิบหก นะมาหย่อนไข่ใส่เออมันก็กระเจิงไปอีก มันก็หนีไม่เป็นขบวนอีก มันบอกว่า เอฟ สิบหก มาเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะมันเหนือเสียงไง เอฟ ซี เออใช่ไหมมันเหนือเสียงบินมาเนี่ยกว่าจะรู้สึกตัวเนี่ย เอฟ ซี มันโดนระเบิดไปแล้วอะแล้วมันก็ได้ยินเสียงวู้ไปเลยอะเออ คือคือว่าตัวมันมาก่อนเสียงอะ <laughs> มันยังไม่ทันเห็นว่าเสียงมันมาเออ พอมันพอรู้ว่ามัน รู้ว่าเสียงระเบิดตูมอ่าได้ยินเสียงมันมาตามหลัง เอฟ ซี มันไม่ทันแล้ว เออมันไม่ทันแล้วเนี่ยมันเสียเปรียบตรงนี้มันถึงกลัวไง ระแวงเอาพูดง่ายๆ